สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ Numfon จะพาทุกคนมาเพิ่มข้อมูลภาษีเพื่อรับรายได้จาก Facebook นะคะ สำหรับคนที่ยังตั้งค่าไม่ผ่านดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ Numfon เองอาจจะกรอกรายละเอียดไม่ครบหรือยังไง เพราะว่ามันเด้งขึ้นมาว่าให้เพิ่มข้อมูลภาษีนะคะ มาเริ่มทำกันได้เลยนะคะ มาที่แดชบอร์ดหลังบ้านนะคะ แล้วก็มาที่คำว่ายอดเงินที่ได้รับ จิ้มเข้ามาเลยนะคะ จะเห็นว่ามีข้อความแบบนี้ขึ้นมานะคะ เพิ่มข้อมูลภาษีของคุณเพื่อรับรายได้นะคะ ก็เราก็ต้องทำตามระบบของเขานะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีรายได้ได้แล้ว สร้างรายได้ได้แล้ว ถ้ารายได้เราครบตามกำหนดแล้ว เดี๋ยวเราจะไม่ได้รับเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเริ่มตั้งค่ากันได้เลยนะคะ ไปที่เพิ่มข้อมูลภาษีค่ะ เขาก็จะบอกว่าเพิ่มข้อมูลภาษีของคุณนะคะ ต้องเพิ่มข้อมูลนี้เพื่อการรายงานภาษีนะคะ และข้อมูลจะต้องตรงกับแบบแสดงรายการภาษีล่าสุดของคุณนะคะ กดไปที่คำว่าเพิ่มข้อมูลภาษี เขาก็ให้เราล็อกอินเข้า Facebook นะคะ เดี๋ยว Numfon ขออนุญาตใส่กรอกข้อมูลเพื่อล็อกอินเข้านะคะ เมื่อเราเข้ารหัส Facebook มาแล้วนะคะ ก็จะมีคำว่าข้อมูลภาษีนะคะ ให้เราอ่านนิดนึงนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะคะ การจำแนกประเภทภาษีของคุณคืออะไร ก็คือบุคคลธรรมดานะคะ อันนี้เราได้ติ๊กไว้แล้วนะคะ มันจะเป็นข้อมูลเก่าเรานะคะ แล้วเขาจะถามเราว่า คุณเป็นพลเมืองสหรัฐอเมริกา ผู้มีถิ่นพำนักถาวรในสหรัฐอเมริกา หรือบุคคลต่างด้าวที่มีถิ่นพำนักอยู่ในอเมริกาหรือไม่ คุณเป็นพลเมืองอเมริกาหรือไม่ ให้เราตอบว่าไม่ใช่นะคะ มันจะมี3ช้อยก็คือใช่ ไม่ใช่ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันเป็นบุคคลต่างด้าวที่มีถิ่นพำนักอยู่ในอเมริกาหรือไม่ อันนี้คือให้เราตอบว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในอเมริกานะคะ ซึ่งถ้าเราตอบว่าใช่ มันจะมีผลต่อการเสียภาษีของเรานะคะทุกคน ทีนี้ถ้าเราตอบว่าไม่ใช่ เขาก็จะมีคำถามมาถามเราอีกว่า คุณทำหน้าที่เป็นตัวแทนกลางหรือบุคคลอื่นที่ได้รับชำระเงินในนามของบุคคลอื่น หรือเป็นนิติบุคคลที่มีเงินไหลผ่านหรือไม่ คุณทำหน้าที่ให้เราอ่านโจทย์ดีๆนะคะ ก่อนที่เราจะติ๊กนะคะ คุณทำหน้าที่เป็นตัวแทนหรือเป็นตัวกลาง ที่ได้รับการชำระเงินในนามของบุคคลอื่น หรือเป็นนิติบุคคล ให้ตอบว่าไม่ใช่นะคะ ติ๊กคำว่าไม่ใช่ หรือเราค่อยๆทำก็ได้นะคะ เกี่ยวกับข้อมูลภาษีเราทำช้าๆแล้วก็ทบทวนรายละเอียดให้ถี่ถ้วนนะคะ ก่อนที่เราจะติ๊กนะคะ ในเมื่อเรากรอกรายละเอียดแบบถี่ถ้วนแล้วก็กดคำว่าถัดไปนะคะ ชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลนะคะ ให้เราใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เพราะว่า เวลาที่ธนาคารโอนเงินมาให้เรานะคะ มันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเราใส่เป็นภาษาไทย แล้วเวลามีเงินจากต่างประเทศโอนเข้ามา แล้วชื่อเราเป็นภาษาไทย แล้วถ้าเกิดว่าเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษ มันอาจจะเพี้ยนไปได้ ชื่อเรามันอาจจะเพี้ยนไปได้ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาในการรับเงินนะคะ ก็คือให้เราใส่เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าใส่เป็นภาษาอังกฤษทำยังไงนะคะ ให้ดูที่บัตรประชาชนของเราเลยนะคะ บัตรประชาชนของเรา มันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ให้เราใส่ชื่อตามบัตรประชาชนของเรานะคะทุกคน ชื่อนามสกุล ตรงคำว่าประเทศของความเป็นพลเมือง ให้เราเลือกประเทศไทยนะคะ ไทยแลนด์ ประเทศไทยให้เราเลือกไปหาคำว่าไทยแลนด์นะคะ Thailand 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 นี่นะคะ Thailand ติ๊กเข้าไปเลย ประเทศของความเป็นพลเมืองให้ติ๊กคำว่า Thailand นะคะ แล้วก็หมายเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ตรงนี้จะเป็นหมายเลข 13 หลักบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะคะ อันนี้คือติ๊กว่าไม่ใช่อเมริกานะคะ อย่าไปติ๊กคำว่าฉันมีทินสหรัฐอเมริกา อันนั้นอย่าไปติ๊กเด็ดขาดนะคะ คือเราไม่ใช่คนที่อยู่ในอเมริกา และก็ไม่ใช่คนที่อยู่ในอเมริกานะคะ ให้เราติ๊กว่าไม่อย่างเดียวเนาะ ฉันไม่ใช่คนอเมริกา เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่รายละเอียดทุกตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราดูดีๆนะคะว่าชื่อนามสกุลตรงกันไหม ใส่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ เมื่อถูกต้องแล้วให้กดคำว่าถัดไป ที่อยู่นะคะก็ให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ประเทศ เมือง รัฐ ตรงนี้เขาคือเขาใส่แล้ว เรียบร้อย เมื่อเรากรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าถัดไป เขาก็จะขึ้นให้เรานะคะว่าที่อยู่เราถูกต้องหรือเปล่านะคะ ที่อยู่ทางไปรษณีย์ให้เราดูนะคะว่าเราใส่ที่อยู่ถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกต้องแล้วก็กดคำว่าถัดไป การเรียกร้องสิทธิประโยชน์ทางด้านสนธิสัญญาภาษีประเทศนะคะ อันนี้คือเขาจะแจ้งให้เราอ่านดูนะคะว่า เพื่อประโยชน์ให้เราอ่านนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวเราเองนะคะ ในการที่ อันนี้มันเป็นสัญญาเกี่ยวกับการเสียภาษีนะคะ ในสัญญาข้อมูลด้านล่างนี้ คุณอาจมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทางสนธิสัญญาและได้รับลดอัตราภาษีนะที่จ่ายตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา 30% คือถ้าเราอยู่ในสหรัฐอเมริกาเราจะเสียภาษี 30% นะคะ คุณอาจจะได้รับลดการหักภาษีณที่จ่ายของสหรัฐอเมริกา ให้เรากรอกประเทศนะคะ ประเทศเราก็คือไทยแลนด์นะคะ เราไม่ได้อยู่ในอเมริกา ให้เลื่อนไปหาคำว่าไทยแลนด์เหมือนเดิมนะคะ อาจจะตาลายนิดนึง <laughs> ไทยแลนด์ ติ๊ก นี่นะคะ เขาก็จะขึ้นตัวสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ คุณมีสิทธิ์ได้รับผลประโยชน์ตามสนธิสัญญา คือเราไม่ได้อยู่ในอเมริกา เราจะไม่ได้เสียภาษีแพงขนาดนั้นนะคะ และเราก็กดจิ้มคำว่าถัดไปนะคะ นี่นะคะก็เป็นข้อมูลการเสียภาษีของเรานะคะ เป็นการเซ็นสัญญาเหมือนกันเซ็นสัญญาอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ฉันยินยอมและลงลายมือชื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับข้อมูลที่ให้ไว้ตามแบบฟอร์ม ก็คือข้อมูลที่เราได้กรอกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะคะ ติ๊กถูกตรงนี้ แล้วก็ให้เราพิมพ์ชื่อนามสกุลของเรานะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เหมือนที่เราได้กรอกไว้เมื่อข้างต้นนะคะ พิมพ์ชื่อของเรานะคะ ชื่อแล้วก็นามสกุล แล้วก็ให้เราดูด้วยนะคะ ว่าชื่อของและนามสกุลของเรามีตัวอักษรพยัญชนะตัวไหนหล่นหายไปหรือเปล่านะคะ เมื่อเราพิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้วก็ให้กดคำว่า next นะคะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ การกรอกข้อมูลการเสียภาษีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็นเหมือนหน้าตาแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นสนธิสัญญานะคะ เพราะว่าเราได้กรอกรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลภาษีไปแล้ว เขาก็จะขึ้นข้อมูลให้เราแบบนี้นะคะ แล้วก็กด ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เกี่ยวกับการเสียข้อมูลภาษีนะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เรานะคะ โปรไฟล์ภาษี คุณได้ส่งข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้ว และข้อมูลของคุณได้รับยืนยันความถูกต้องแล้วนะคะ ข้อมูลภาษีของคุณครบถ้วน อันนี้ก็จะขึ้นหน้าตาชื่อของเรานะคะ ชื่อทางกฎหมายก็คือชื่อนามสกุลจริงของเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ข้างล่างเขาก็จะติ๊กคำว่า รับเอกสารภาษีของคุณทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดกระดาษและทำเอกสารของคุณแบบออนไลน์แทนการส่งจดหมาย แล้วก็เสร็จกดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการเพิ่มข้อมูลภาษีของเรานะคะ เพื่อรับรายได้นะคะ ก็รอระบบอัปเดตสักครู่หนึ่งนะคะทุกคนค่ะ แล้วหน้าตรงธุรกรรมตรงนี้มันก็หายไปนะคะ มันจะไม่มี คำว่าเพิ่มข้อมูลการเสียภาษีเหมือนเมื่อกี้นะคะ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่น้ำฝนอยากจะมาบอกนะคะสำหรับ เพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของน้ำฝนด้วยนะคะ